กิจกรรมเกมการศึกษา เกมจับผิดภาพ ระดับชั้นอนุบาล ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง และหาจุดที่แตกต่างกันของภาพทั้งหมด สาม จุด ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่หนึ่ง และภาพที่สอง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่หนึ่ง และภาพที่สอง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่หนึ่ง และภาพที่สอง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยก็คือ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามค่ะ